เอาแล้วเอาแล้ว เราไม่ควรกัน
ทำไม
ไหมเธอก็ต้องตบเหมือนกับฉัน ตบเลยตบเสื้อฟ้าเลย
เฮ้ยคนนี้ คืออะไรตรงนั้นน่ะ
ยากระสุนยาโอ้
น่าเกลียด
เงาก็เด่นอยู่นะ ถามจริง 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 เรื่องอะไรเงี้ยจะเอาใคร
เขาอยู่ไหนกันวะเนี่ยสามคนนั้น
กระโดดกันทำไม เอาจริง
ผีมันกระโดดขึ้นไม่ได้หรอ
ได้แต่มันไม่ มาจอน อีพี่ไปมาแล้วอีพี่ไปมาแล้ว
สวัสดีจ้า
โอ้ยอีพี่ไปรู้เลยจะเอาใคร
เอ๋ เฮ้ยพุ่มไม้หาไม่เจอ
เป็นไม่เห็นได้ไหมทำเป็นไม่เห็นได้ไหม
เห็นใครอะไล่ใคร
ทำเป็นไม่เห็นได้ไหมอีตัวนั้นยังสะใจดีกับฉัน ทำเป็นไม่เห็นได้ไหมทำเป็น
ได้ได้ได้นะ
โอ้โห
ไม่ได้
เป็นไม่เห็นได้ไหม
เข้ามา คนนั้นน่ะเข้ามา
เป็นเนียนสุดแล้วทำเป็นไม่เห็นได้ไหม
ข้างหลังก็เห็นไปขึ้นไปขึ้นไป
ตรงกลาง เอาคนอื่น
ไม่เห็นจริงผมกดคลิกขวาค้างแล้วว่าผมกดคลิกขวาค้างจริงเมื่อกี้
ทีละคนทีละคนทีละคน
อ๋อเป็นพี่นี่เองใช่ไหมนี่เนียนๆวิ่ง
ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปต่อ
วิ่งอยู่ในพุ่มกับผมเนี่ย
ไม่ไปล่าคนอื่นล่ะ
เอาคนบักนี่เอา
กำลังดูอยู่
ไข่วะอีตัวใหญ่เนี่ย
เดี๋ยวให้รู้นะ
เฮ้ยบิน
เอา แล้วบินต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ยิงสิยิง
เฮ้ยใครเป็นซอมบี้แล้วมันยืนนิ่งหวะ
กูนี่แหละ
แย่มากเลยอ่ะโอ้ยแล้วโห
มันสามัคคีอ่ะ มันสามัคคี
เออพี่โอกับใครวะน่ะโคตรแย่
มา ตายแน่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 
โอ้โห โคตรเหี้ย
ออกเกมเลยเหรอคนเดียว
หายเลยเหี้ย
ไม่ผีตัวอื่นไม่
เอาไปเลยพี่ตั้มผีเต็มเลยตรงนั้นน่ะ สวัสดีเอเลแกนที่ไม่มีรองเท้า
มาผีมาผีมา
โอ้
ตอนนี้ที่ฉันขับซอง สองครั้ง ออกไว้ได้ด้วยได้ไงก็ไม่รู้
ใช่เห็นแนตตี้สับปืนได้นะแค่ยิงไม่ออกแค่นั้นแหละ
ไม่เอ้าหรอยิงไม่ออกเหรอ
แบบว่าเวลาเล่นปืน
ผมไม่ใช่ตรงท่อใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ออกไปไม่ใช่ท่อออกไปข้างนอกนะ อีกที่หนึ่งเป็นที่ที่แบบว่าผีเข้าง่ายมากแต่ว่าผีหาไม่เจอ
ระวังหลุดเหมือนทูน่าแล้วกัน
โอ้โห